สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Mymeow Gaming อีกแล้วนะคะ วันนี้ <laughs> ไมจะมาเล่นแบบ obby ที่มันเป็นวาดนะทุกคนไม่รู้ว่าแบบมันน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มเล่นกันดีกว่านี่คือโอ้ เฮ้ยน่ารักนี่ทุกคน ติ้งได้แล้วนี่คืออะไร อันนี้โดนได้ปะ โอ้โอ้โอ้จะหายนะเราก็เขียนไปเลยไม่ให้หาย เลิศ อันนี้นี่คืออะไร อ๋อนี่ใส่ลง โอ้ยน่ารักทุกคน ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะคะ มายจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ นี่เลย โอ้ยน่ารักมาก ไปกันต่อ โหโหโหน่ารักอะทุกคน อันนี้มันก็จะเป็นมุมมองของเกมนะคะ นี่คืออะไรเฮ้ยเราวาดหัวใจดีปะชึบเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ไม่ออกไม่ได้ โอเค โอเค หัวใจ ชึบ <laughs> อันนี้หัวใจอะไรเนี่ย <laughs> แปลกมาก อันนี้คือ ให้วาดวงกลมเหรอ โอ้โห วาดวงกลมได้ <laughs> ไม่ตรงมาก <laughs> วาดวงกลมได้เบี้ยวมาก นี่คือ ชึบ จึ๊บ เอ้ย โอ้ยเกือบตก สะพาน เอ้ย น่ารัก อันนี้คือโดนได้ไหมเนี่ยทุกคนมารู้สึกไม่ปลอดภัย งั้นเราก็ จะไม่เสี่ยงนะคะ เฮ้ย ดินสอมาเหมือนเริ่มหมดเลยทุกคน ยิ่งเขียนยิ่งสั้นนะ โอ้มันมีกำหนดดินสอด้วย เราต้องคอยเก็บดาวนะคะ นี่เราก็ต้องดูความประหยัดของน้อง โห ชึบ จึ๊บ โอเค ด่านต่อไป เอ้ยแบบนี้สนุกนะ เดี๋ยว โอเค นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ซะแล้ว โอเคงั้นต่อไปต้องทำทางขึ้นอย่างนี้ <gasps> ดินสอ หมดแล้ว สั้นจุดลุดเลย สวยงาม โอ้ แล้วดินสอสั้นขนาดนี้ มันก็วาดจึ๊บแค่นี้พอทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย วาดลงมาอย่างนี้พอ โอเค อันนี้เหมือนจะนี่ไง วิ่ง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 อุ้ยตามตูด โอ้ย โอเค โอ้ ขึ้นทางสูงเลยดีไหมทุกคน เราจะ ใช้ทางสูงเอออุ้ยอุ้ยดินสอจะหมดแล้วอ่ะทุกคน จุ๊บ โอเค แล้วก็วาดตรงนี้โอ้ไม่ ดินสอ <gasps> ดินสอหมด ไม่นะ ทุกคน ดินสอไม่หมดอะโอเค ผ่านมาได้แบบเฉียดฉิวมากเราต้องประหยัดดินสอนะคะทุกคน มันอาจจะต้องใช้ความคิดนิดหน่อยแล้วนี่ต้องปีนขึ้นเหรอ จึ๊บ โอเค โอ้ยมุมมองนี้มันปีนยากอ่ะ อันนี้คือมีให้เก็บดินสอด้วยหรือ นี่ไง แล้วก็เราต้องลงมาใช่ไหม อ้าว สวยแล้วทุกคน มาทางไหนเนี่ย แล้วดินสอที่มีให้เก็บตรงนี้นี่คือ หมายความว่าอย่างไร โอเคงั้นเราก็จะไม่สนใจดินสอนะคะเราก็เดินผ่านไปเลยจบๆอันนี้เราต้องทำอะไรเอ่ย อ๋อเราต้องวาดลบวาดลบเหรอ โอ้โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทุกคน เราต้องคอยทั้งวาดทั้งลบ
1 hour later.
จึ๊บเรียบร้อย นี่คือถ้าเราโดดแล้วจะหายปะ จึ๊บโอ้ยไม่นะ โอเค มาลองใหม่ หายปะ โอ้โอ้ที่มันตรงเพราะตะกี้ทุกคนเห็นปะมันฟลุกมาเผลอเขียนไว้ นั้นลองขัดสิ นี่ไงโอ้ย เลิศโอเควิธีแก้นะคะ ขัดไว้เลยนี่ไง โอ้สวยงาม ปิ้งปองโอ้ไม่นะเกือบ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  นี่ จึ๊บ โอ้ นี่มาถึงแล้วโอเค อันนี้เราทำเป็นหมวกได้ปะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยโอ้ยทุกคนแล้ว โอเคเราต้องทำใหม่นะคะ มาขอทำใหม่มาขอลบใหม่หมดเลย อย่าโดนนะอย่าโดนแล้วก็ วาดกันไว้โอเคกันไว้แล้วก็ นี่โอเคสวยงามไม่เสียดายดินสออยู่นะ จึ๊บ แล้วก็ลบนะคะทุกคน <laughs> เราต้องประหยัดหน่อย เราสามารถกันได้ว่าทุกคน เนี้ย โอ้กันได้ทุกคนกันได้ แล้วก็ลบเหมือนเดิมนะคะเพราะ ไม่เสียดาย <laughs> เสียดายดินสอ โอ้ย มันติดอะโอเคกันไว้ก่อนแล้วก็ กันไว้ <gasps> โอ้ยมือไม้นี่ ไปโดนตลอดเลย โอเค หมายว่าไม่ต้องกันแล้วทุกคนเดินเลยดีกว่า <laughs> น่าจะกันทำไม โอเคนี่ไง โหเส้นทางอีกยาวไกลนะคะ มาก็จึ๊บ อุ้ยมัน อุ้ยแล้วตะกี้เรา อุ้ยอุ้ยอุ้ย หยุดไว้ นี่แหละ เราก็ต้องหยุดไว้นะคะแล้วก็ จึ๊บ แล้วก็ลบด้วยทุกคน <laughs> เปลือง เขียนหน่อยไม่กลัวว่าจะโดดไม่ถึงโอเค เยี่ยมมากนี่คือสปริงเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เด้งดึงดังมาก ชึบอุ้ยเกือบโดนหัวมาเมื่อกี้ <laughs> ปิ้ง ไกลมากเดี๋ยวถ้าถึง ดาวสุดท้าย <gasps> ขึ้นสูงมากทุกคน ตะกี้ ขึ้นแล้วอันนี้คือตกใจตั้งแต่ตอนที่มันขึ้นบุ๊บลงมาเลยทุกคนแบบ โหโหโห ไกลมาก โอเคหนีดีกว่าทุกคนไม้ไม่ลบละ กลัวแบบกลัวน้องจะขึ้นมาแบบตะกี้นะคะตกใจ เฮ้ยมีลูกบอลด้วยอะไรเนี่ย จึ๊บ ไอ้น้องลูกบอลเอ้ยทำไมด่านนี้ดูจะง่ายดายอย่างนี้ล่ะคะเนี่ยทำไมน้องดูง่ายดายจัง ขีดไว้เลย แล้วก็ ลบด้วย หมายว่ามันไม่ขีดดีกว่าทุกคน เดินปกติน่าจะโอเคกว่านะคะ ว่าไม่จะขีดทำไมเนี่ย แล้วพอมันมีดินสอใช่ไหมทุกอย่างแบบเราจะขีดไว้หมดเลยทุกคน อุ้ยหัว เกือบ มันมีบอลด้วยอ่ะ อุ้ยจะขีดกันไว้ โอเคแล้วก็ ค่อยๆกันไว้นะคะ เนี่ย กัน <gasps> ไม่เผื่อเคลียร์ตะกี้ โอ้ ตะกี้มันจะกดยางลบ <laughs> มันไปเผลอกดเคลียร์ทุกคน จึ๊บแล้วก็กันไว้นะคะแล้วก็ เราไว้นะโอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ทำไมโอ้ยทำไมมันสูงทำไมมันสูงเนี่ย ทำไมลูกบอลมาสูงแบบนี้ โอเค กันไว้สูงๆเลยแล้วกัน นี่คือที่กำบังเรานะคะ ลูกบอลสูงมาก ลูกบอลมาสูงมาก อุ้ยเพอเคลียร์ โอ้ยดีนะกันไว้ทัน อ๋อ นี่ไง เธอนะเธอ โดด แล้วเราต้องข้ามไปยังไงเอ่ย ข้ามหัว โอเค ข้ามหัวไปเลยละกัน เอ้ย มันมีฝั่งนี้อีกอะโอ้ย เราก็กันไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยสิ โอ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ยังจะโดนอยู่นะ โอ้ย อะไรเนี่ยทุกคน แล้วดินสอเราสั้นจูรูขนาดนี้ ลูกบอลมันมาโดนกลับหลังด้วยอ่ะ ชึบ โอ้ยโอ้ย โอเค อันนี้พอไหว ด่านนี้พอไหว ไปกันต่อ เอ้ย สนุกนะทุกคน แต่ว่าคลิปจะยาวไปแหละ อันนี้ด่านสุดท้ายนะคะ ตะกี้มีลูกบอลอะไรมา โอเค เห็นละ ถ้าลูกบอลมาแล้ววาดปุ๊บ ยัง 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 แล้วเราต้องค่อยๆวาดไปอย่างนี้หรือเปล่า โอเค แล้วเราก็ค่อยๆ ค่อยๆเดินแล้วกัน แบบนี้นะคะ เราต้องมีความแบบ พยายามนิดนึงอะไรแบบนี้ โอ้ มันอยู่ตรงนี้นี่เองทุกคน มาแล้วนี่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 โอเค จึ๊บ โอเคค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะกับ map เป็น map obby ที่เป็นแบบเราต้องวาดเอานะคะ ก็คือเพลินมากแล้วก็สนุกนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ถึงเป้าหมายเลยคลิปจะนานเกินไปก็ถ่ายมาให้ดูประมาณนี้ค่ะทุกคน ไม่แนะนำเลยนะคะ แบบนี้เพลินจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะคะ ก็ไปเล่นตามๆกันได้นะคะ เพลินมากเลยก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันค่ะ